สลดนะครับเรามาดูข่าวดีกันบ้าง ครูที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นครูที่เสียสละสินทรัพย์ส่วนตัวนะครับแล้วนำมาทำหนังสือเรียนภาษาอังกฤษแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์นะครับเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นและเป็นประโยชน์สามารถขยายผลได้อย่างไร คณะครูโรงเรียนถ้ำเสือและกรรมการสถานศึกษาผู้บริหารอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกันแจกจ่ายตำราภาษาอังกฤษให้กับเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก และม หนึ่ง ถึงม สาม นำไปฝึกทักษะการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอ้โห คุณครู พร้อมเข้าสู่อาเซียนเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะ
และหนังสือสนทนาภาษาอังกฤษที่มาแจกให้กับเด็กนักเรียนเล่มนี้ อาจารย์เรวัต ปัญญาสมคิดครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนบ้านจระเข้สัมพันธ์บอกว่า ต้องการให้ลูกศิษย์ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็เอาเงินทุนตั้งต้น กู้เงินครับ คุณปรินดาครับกู้เงินส่วนตัวมากว่า หนึ่งแสน บาทครับ จัดพิมพ์หนังสือแจกจ่าย
ต้องชื่นชมนะคะอาจารย์คนนี้
โอ้โหหวังจะให้ลูกศิษย์เนี่ยฟุตฟิตฟอร์ไฟได้อย่างน้อยหนึ่งร้อย
อืม
ประโยค ต่อมาเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนครูก็ทราบเรื่องแล้วก็บอกต่อกัน โครงการนี้เลยได้รับเงินสนับสนุนจากกลุ่มโรงเรียนถ้ำเสือและกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พอกับความต้องการนะครับ คือมันดีละจุดประกายละ
ค่ะ
แต่ต้องต่อยอดกันสักหน่อยครับ
ใช่ก็มีการต่อยอดแล้วนะคะ ล่าสุดนั้นทางอาจารย์เรวัต ปัญญสมคิด อยากพูดชื่อบ่อยๆนะคะ
ครับ
ชื่นชมอาจารย์ท่านเหลือเกิน ก็ประสานไปยังพลโทไพบูลย์คุ้มฉายาแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ และได้รับการสนับสนุนเงินมาจัดพิมพ์เพิ่มเติมจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหากโรงเรียนใดสนใจสามารถติดต่อขอรับหนังสือได้ฟรีนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่ตัวอาจารย์เรวัตเองนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวของอาจารย์ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
อืม
ภาษาอังกฤษ
นี่ครับ ได้พี่ปรางไปฟุตฟิตฟอร์ไฟกับน้องๆอีกสักทีนึงก็สงสัยจะดีสงสัยจะดี
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวอาจจะอาจารย์เรวัตนะคะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ โรงเรียนไหนต้องการอยากได้แบบนี้หรือว่าจะเอาไอเดียนี้ไปทำตามทำได้เลยนะคะ
ครับ อืม
เชื่อว่าอาจารย์เรวัตก็คงจะไม่สงวนลิขสิทธิ์
ได้ครับ ครับ
ไปกันที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ การจับกลุ่มยาบ้าล็อตใหญ่
อืม
ชนิดที่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่ายาบ้าจำนวน สี่ ล้านกว่าเม็ดเล็ดรอดเข้ามาได้ยังไงมาอยู่ใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ในซอยโพแก้วนะคะ ย่านบึงกลุ่ม